โอเคครับนักเขียนสวัสดีครับ
ครับ
นักเขียนแนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
ผมนามปากกากุลวีนะครับก็งานหนังสือตุลา68นี้ผมมีเรื่องใหม่2เล่มก็คือเทพารักษ์ภัสดานะครับเป็น นิยายโรแมนติก feel good comedy เรื่องราวของเทพารักษ์ที่อยากมีเมียนะครับแล้วก็อีกเล่มก็คือเป็นเล่มวีรินเป็นนวนิยายชุดผู้หญิงของดนัยนะครับเป็นเรื่องราวของ หญิงสาวในจังหวัดเพชรบุรีที่เป็นแม่ม่ายลูกติดเธอมีความกล้าที่จะทำอาหารเมนูพื้นถิ่นของจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ยังมีประเพณีงัวลานให้ได้รู้จักกันของจังหวัดเพชรบุรีครับก็ฝากติดตาม2เรื่องใหม่แล้วก็เรื่องเก่าร่างสลับอัปสราด้วยนะครับ
ได้ขออันนี้นิดนึงว่าเรื่องเป็นเพชรบุรีน่าสนใจก็คือ เราเอาวัฒนธรรมท้องถิ่นของเพชรบุรีมาเสนอเมื่อกี้พูดถึงงัวลานที่มันมีวิ่งบนวงกลมที่เพชรบุรีที่เดียวใช่ไหม
ใช่ครับ ก็เพชรบุรีถือว่าเป็น เอกลักษณ์ที่ประเพณีวัวลานถ้าพูดถึงเพชรบุรีก็ต้องมีคนรู้จัก แล้วก็มีอาหารพื้นถิ่นที่หากินได้ยากก็คือมีแกงหล่อผัดไอ้คุยแล้วก็ผัดลูกลังที่จะทำให้ทุกคนได้รู้จักกันในเล่มนี้
นางเอกเป็นคนทำกับข้าวพวกนี้
ใช่ครับ
แล้วเป็น love แบบดราม่าหรือเป็นอะไรประมาณนี้
เป็นดราม่านิดนึงแต่จะมีความโรแมนติก
อ๋อ
ร่วมอยู่ด้วย
ก็คือเป็น love โรแมนติกด้วยมีดราม่า
เพราะว่าชีวิตเธอบรรเทาทุกข์มานานผมก็เลยป้ายความโรแมนติกในฉบับกุลวีไปให้
ได้ส่วนเทพรักษ์น่าสนใจก็เป็นออกแฟนตาซีนิดๆ
ใช่ครับ
เพราะมีเทวดามาจะมีรักกับคนอื่น
ใช่ครับมาตามมาหาผู้หญิงที่เป็นคู่บุญเขาก็เลยต้องทำให้ผู้หญิงยอมรับเขาไปเป็นสามีให้ได้ก็จะเป็นแนว comedy ที่เทพารักษ์จะมาใช้ชีวิตเยี่ยงมนุษย์
น่าสนใจครับแล้วก็เรื่องเก่าก็คือ
ร่างสลับอัปสราอันนี้เป็นการสลับร่างของผู้หญิงสองคนก็คือคนที่อยู่ในกรุงกับคนที่อยู่ บ้านทุ่งก็คือคนในกรุงจะมาใช้ชีวิตที่บ้านทุ่งก็จะเป็นแนวตลก comedy เหมือนกัน
ปกติ นักเขียนกุลวีเนี่ยครับเขียนหนังสือมานานหรือยังเขียนนิยายมานานเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็เขียนหนังสือมาประมาณ6 ปีครับ
แล้วก็มีผลงานออกมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
แล้วทำไมมาอยู่กับบูธรวมมิตรนักเขียนกองอักษรได้อะครับเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็ที่มาอยู่บูธรวมมิตรก็คือพี่เฟื่องจุลมณีเขาชวนมาอยู่บูธเพราะว่าเห็นมีนิยายเป็นของตัวเองที่ลงให้กับอ่านเอาอยู่เขาก็เลยชวนมาทำแล้วก็พอมาอยู่ก็ได้ทั้งมิตรภาพแล้วก็โอกาสที่จะมีงานใหม่ๆเกิดขึ้น ต่อเนื่องครับ
ก็คือพอเขาชวนแล้วแนวทางมันก็ตรงกันก็คือนักเขียนที่รวมในนี้ก็เป็นนิยายทั้งหมดใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับนักเขียนด้วยไหม
ใช่ครับ
ประมาณนี้ใช่ไหมครับได้ครับฝากบูธรวมมิตรนักเขียนหน่อยเลขบูธเท่าไหร่อะไร
ก็ งานมหกรรมหนังสือเดือนตุลานี้ก็ฝาก บูธ
รวมมิตร
B22 สำนักพิมพ์กรองอักษรแล้วก็รวมมิตรนักเขียนด้วยนะครับ
อ่า
ก็จะมีนิยายหลากหลาย แล้วก็มีนิยายของผม3เรื่องวาง ให้ได้ไปจับจองกันนะครับ
โอเคครับขอให้นิยายขายดีขอให้หนังสือขายดีทุกเล่มนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ